สบายดีทุกคนแดงนาแสงอุทรมาแล้วจ้ามื้อนี้เฮาสิพาไปหาซื้อของกินมาตุนไว้ที่ห้องเฮาเด้อทุกคนเนาะว่าเฮาก็บ่ค่อยไปตลาดหั้นนะทุกคนเออขยันแหน่สักหน่อยหั้นนะ
มื้อ เนื่องจากว่า เฮาก็แวะมาแมคโครเลยทุกคน แมคโครก็อยู่ใกล้ๆเฮาเองเด้อทุกคน
ทุกคนเด้อเฮาก็เลยแวะมาแบบสบายๆอาบน้ำใส่เครื่องแล้วก็มาได้เลย หลังจากที่มาก็ไปส่องกระจกอยู่ห้องน้ำก่อนนะทุกคนเออเห็นแยงเบิ่งว่าหุ่นเจ้าของงามบ่นะทุกคนก็มาซื้อแอปเปิลเลยเลยจ้ามาซื้อผักเลยเนาะสุดท้ายเฮาก็ลืมรถเข็นทุกคนก็ต้องกลับมาเอารถเข็นอีกจ้าว่าไปแล้วว่าสิซื้อสักหน่อยนึงเนาะซื้อสักเล็กสักหน่อย
แบบ
แต่มันก็ถือบ่ไหวทุกคนแอปเปิลหนักหนักก็เลยต้องกลับมาเอารถเข็นอีกเนาะทุกคนเนาะกันเลาะไปเบิ่งปูเบิ่งปลาทุกคนเนาะปลามงปลาหมึกจ้าพอแวะแล้วเฮาก็มาหานมจ้าทุกคนมาหาซื้อนมซื้อหยังเนาะมาแวะเบิ่งไข่สักหน่อยว่ามันลดราคาแล้วบ่เนาะทุกคนเนาะแล้วเฮาก็แวะมาเบิ่งขนมปังต่อเลยทุกคนเนาะมื้อนี้เฮาต้องได้กินเนาะทุกคนให้เฮาผอมได้จั่งใดทุกคนถ้าเฮาบ่มีตัวช่วยนี่ทุกคนเอ้ยเป็นอึ่งแน่นอนเนาะมักกินขนมปังแห้งๆทุกคนเฮาต้องได้กินเนาะมื้อนึงบ่ได้กินก็ได้เนาะทุกคนเนาะอย่างน้อยก็มื้อนึงสองมื้อเฮาต้องได้กินนะทุกคนก็มาให้เพิ่นสั่งให้เลยเนาะทุกคนเนาะพอเพิ่นสั่งแล้วเฮาก็ไปคิดเงินที่นี่ก็คือเคาน์เตอร์เนาะบ่อนเฮาสิมาคิดเงินนะทุกคนอันนี้ก็คือเนาะมื้อนี้เฮาลงลิฟต์นะจ๊ะเฮ้ยเฮ้ยทรงไฮโซเนี่ยสักหน่อยนะพอเฮาลงลิฟต์แล้วเฮาก็ออกไปด้านหน้าเลยจ้าอันนี้ก็พอด้านหน้าแล้วเฮาก็เก็บเอาเครื่องเฮาสิเมื่อแล้วทุกคน
เพราะ หลังจากที่เฮาเบิ่งไข่ สิ เพราะว่าเฮา เฮา อัน ลิฟต์ เพราะ
อันนี้ก็คือบรรยากาศด้านนอกทางเฮาสิเมื่อขึ้นรถเมล์เด้อทุกคนไทยเบิ่งซื่อๆเนาะนี่เฮาก็สิข้ามทางแล้วฮอดห้องแล้วทุกคนไปแล้วจ้า
บ่ได้ อัน